สวัสดีค่ะ ACAR News นะคะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสพิเศษอีกแล้วค่ะ เราได้ขับเจ้าเหมียวน่ารักอีกนะ คันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นตัว ORA Good Cat GT ค่ะ เป็นตัวใหม่ของเขานะคะ จากตัวที่แล้วเนี่ย ORA ปกตินะคะ อาจจะแบบผู้ชายอาจจะรู้สึกน้อยใจว่าเอ๊ะเป็นรถอะไรเหมาะกับผู้หญิงหรือเปล่านะคะ วันนี้ ORA GT ตัวนี้นะคะเขาจะมาตอบโจทย์กลุ่มผู้ชายค่ะ นอกจากความแรงความสปอร์ตแล้วนะคะ ความการขับขี่สมรรถนะต่างๆ เรียกว่าตอบโจทย์คุณผู้ชายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อย่างที่ผู้บริหารเขาบอกไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ ไปเลยค่ะ
สำหรับภายนอกของ ORA Good Cat GT เนี่ย ให้ความโดดเด่นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะมีขนาดของความยาวที่กว้างขึ้น และก็ ความกว้างก็จะกว้างขึ้นด้วย เพราะว่าเขามีการดีไซน์ในเรื่องของกระจัง ทำให้มันมีความสปอร์ต แล้วก็มีการใส่ลายพวกคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็ใส่สปอยเลอร์ที่ดีไซน์ ให้มันโฉบเฉี่ยวขึ้น เพราะว่าต้องมีการเติมในเรื่องสัญลักษณ์ GT เข้าไปทางด้านท้ายด้วย ส่วนล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยที่จะมาพร้อมกับผ้าเบรกแบบคาลิปเปอร์สีแดง แจ่มสดใสมากครับ เท่เลยทีเดียว ในส่วนของการออกแบบภายในบอกเลยว่าสวยงามเตะตามากๆ ทุกส่วนเลยเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยในช่วงของ คอนโซลของด้านหน้าเนี่ยมีความยาวมากถึง 17.25 นิ้ว แล้วก็ให้ความคมชัดในเรื่องของความละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจอผลการแสดงการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว หรือเป็นระบบมัลติมีเดียพร้อมระบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว อีกทั้งลำโพงรอบนี้ก็จะเป็นลำโพงที่มีมากมายถึง 6 ตัว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องระบบการสั่งการด้วยเสียงแบบอัจฉริยะ แถมเรานะคะ ตัวนี้นะคะ แถมยังมีการเชื่อมต่อแบบโครงข่ายระยะไกล ช่วยทำให้เกิดการควบคุมการปิดเปิด เครื่องปรับอากาศ การปิดหน้าต่าง แล้วก็จะดูแลระบบต่างๆเนี่ยผ่านแอปของGreat Wall Application วัสดุต่างๆภายในนะคะ ก็ดูถือว่า สวยงาม โดดเด่นแตกต่าง เพราะว่ามันมีความสปอร์ตเข้ามาเติมทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่ารุ่นตัว ORA Good Cat ตัวเดิมจะไม่สวยนะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันได้ความสปอร์ตความเท่มากยิ่งขึ้น เรียกว่าคุณผู้ชายคงจะปลื้มทีเดียวละค่ะ ทั้งนะคะ เบาะที่เขา ออกแบบมาสำหรับตัวนี้เนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่าเรากระชับ ในการนั่งมากยิ่งขึ้น ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อาจจะมีอยู่นิดหน่อยที่รู้สึกว่าในช่วงของตัวเบาะตัวที่นั่งเนี่ยมันอาจจะสั้นไปสักนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้ คนที่มีช่วงขาที่ยาวหรือคนที่สูงมากๆ อาจจะรู้สึกเมื่อยล้าได้ในการขับขี่ในระยะไกล แต่ว่าโดยหลักของรถพลังงานไฟฟ้าก็จะใช้งานในเมืองเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะตอบโจทย์ เรียกว่าน่าจะใช้งานได้ ไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีเท่ากับ รถที่เราต้องขับในระยะไกลๆ อันนี้ชอบมาก อันนี้ชอบมาก ขอบอกเลยก็คือระบบนวดไฟฟ้านะคะ เห็นว่าตัวเดิมเนี่ยนวดได้เฉพาะแค่ตรงตำแหน่งคนขับนะคะ แต่สำหรับรุ่น GT นี่นะคะ นวดได้ทั้งคนขับและคนนั่งตอนหน้านะคะ และที่เด่นที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของตัว Good Cat นะคะ ก็จะบอกว่ามันก็คือไอตัวหลังคา Panoramic Sunroof ที่สามารถที่จะเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะอุ้ยอีกอันนึงบอกเลยอีกอันนึงชอบมากเหมือนกันก็คือจะเป็นเรื่องของประตูเปิดปิดฝาท้ายที่เขามีระบบ hands-free แล้วก็สามารถ เปิดด้วยไฟฟ้าหรือว่าจะใช้การเปิดปิดด้วยเท้านะคะ ก็จะสะดวกสบายมากตัวนี้นี่ถึงแม้ว่าจะมีแล้วในหลายๆรถประเภทในหลายๆยี่ห้อ แต่ว่าสำหรับ ORA Good Cat นี่ก็ตัว GT เนี่ยก็ถือว่าทำได้มา ตรงตามความต้องการของลูกค้า ดูเทคโนโลยีอัจฉริยะของเขาดีกว่าค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยGood Cat GT เนี่ย ให้เทคโนโลยีให้ระบบต่างๆมาค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน การเข้าโค้งอัจฉริยะ กล้องมองรอบทิศทาง 360 องศา ขอบอกเลยกล้องเนี่ยชัดมาก ชัดมาก โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับรถที่ในราคาล้านกว่าๆเนี่ยโหยให้มาแบบว่าแจ่มเลยเรียกว่ามองแบบว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าเราดูตอนท้ายแล้วจะไม่ชัดเจน ชัดเจนมากเลยครับ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็ยังเป็นระบบที่เขาให้มานะคะ เป็นระบบ การเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติบนทางตรงและทางแยก ระบบนี้ก็จะมีเข้ามาอีกนะคะ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ 3 รูปแบบ ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้ รถใหญ่จากด้านข้าง ทั้งหมดนี้ที่เขาให้มาก็คุ้มค่าจริงๆนะคะ ในวันที่เราทดสอบเนี่ย ขอบอกก่อนเลยว่าเขาให้สื่อมวลชนไปทดสอบแต่เรายังไม่ทราบราคานะคะ เราก็จะได้ข้อมูล ในเรื่องของตัวรถและก็การขับขี่ต่างๆ ตัวที่เขามีการ ปรับเปลี่ยนมาให้ ตอบโจทย์กับผู้ชายมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกว่าตัวนี้ก็คงจะทำยอดไม่แพ้ตัว ORA Good Cat ตัวเดิมแน่นอนครับ และที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับตัว ORA Good Cat ตัว GT ที่จะบอกก็คือนอกจาก ที่จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายแล้ว อันนี้ก็สำคัญนะ ช่วยทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยก็คือกระจกแต่งหน้า กระจกแต่งหน้าด้านในรถที่มันเป็นที่กันแดดด้วย แล้วก็สามารถเปิดเป็นกระจกแต่งหน้าด้วย น่ารักมาก เป็นรูปแมว และกระจกโหยแจ่มมากใสมากส่องยังไงก็สวยเรียกว่าเหมือนอย่างกับเป็นกล้องที่ใช้สำหรับการไลฟ์สดเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อหรือว่าใครสนใจอยากรู้ว่ามันน่ารักจริงไหมก็ลองเข้าไปดูนะคะ ที่โชว์รูมของ Great Wall ในเรื่องของ ช่วงล่างหรือว่าการขับขี่ต่างๆเนี่ย มันดีอ่ะ มันดีอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ โดยเฉพาะโดยปกติที่เคยขับเนาะ ที่เคยขับก็ไม่ใช่ว่าเราจะขับรถไฟฟ้ามาหลากหลายยี่ห้อ แต่ก็เคยขับ มันให้ความรู้สึกบางทีจะให้ความรู้สึกที่มันจะโหวงเหวงนิดนึง เนื่องจากว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่มีเครื่องยนต์เหมือนกับรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป แต่ว่ากับ ORA Good Cat นี่เรารู้สึกว่ามัน ให้ความรู้สึกที่แบบว่ามั่นใจ ขับขี่เนี่ยรู้สึก ยังไงอะยึดเกาะถนนดี ไม่ค่อยรู้สึกที่เราจะแบบ กลัวกับการขับรถประเภทนี้นะคะ มันให้ความมั่นใจเรา แล้วก็การโดยเฉพาะการที่เราได้มีการทำความเร็วนะคะ ก็ทำให้เรามั่นใจนะ เรากล้าที่จะเหยียบ กล้าที่จะเร่งแซงนะคะ แล้วก็กล้าที่จะแบบ ใช้สมรรถนะรถให้เต็มศักยภาพของเขา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรถไฟฟ้าก็ตามนะคะ ในระบบช่วยเหลืออื่นๆนะคะ ทั้ง Passive แล้วก็ Active นะคะ มันก็ให้มาเยอะแยะมากมายเลย บอกได้เลยว่าถ้า ใครสนใจหรือใคร ที่มองหารถพลังงานทางเลือกโดยเฉพาะในช่วงนี้ซึ่งพลังน้ำมันนี่แพงมาก แพงมากจริงๆ แล้วก็อยากจะลอง ขับขี่อยากจะลองสัมผัส อยากจะรู้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมัน เป็นยังไงมันต้องดูแลรักษามันต้องใช้งานอะไรยังไง และจำเป็นไหมที่มันจะต้องเป็นรถคันที่ 2 หรือที่ 3 หรือสามารถเป็นรถคันแรก อย่างที่หลายๆคนก็อาจจะมีรถคันแรกเป็นเจ้า ORA Good Cat กันไปแล้วนะคะ สำหรับตัว Good Cat GT เนี่ยก็น่าจะ ทำยอดได้ไม่ยากนะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องมีเรื่องของการรอในเรื่องของรถต่างๆ เรียกว่ารอรถอะเพราะว่ามันยังคงมีปัญหาเรื่องของ supply chain ต่างๆที่ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากจะได้รถที่รูปหล่อดีๆแบบนี้รถที่ประหยัดก็ต้องตามติดตามทาง Great Wall อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าในล็อตแรกเนี่ยล็อตแรกที่เขาว่านะคะ ที่ผู้บริหารบอกไว้ก็น่าจะมีเป็นร้อยคันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดู เข้าไปจับจอง เข้าไปทดลองตามโชว์รูม หรือว่าจะลองเข้าไปดูข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์เขาก่อนก็ได้ สนใจยังไงก็ฝากลองเข้าไปชมกันละกันนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบค่ะ เรียกว่า เป็นรถพลังงานไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งที่ได้ลองขับแล้ว ประทับใจนะคะ
ค่ะบอกได้เลยนะคะว่าการขับขี่การทดลองขับ ORA Good Cat ตัวนี้นะคะกับตัว GT เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าทุกคนต้องซื้อค่ะ <laughs> ยังไงนะคะ ลองติดตามดูตามคลิปนะคะ ที่เราจะนำมาให้เสนอถึงสมรรถนะของเขานะคะ แล้วก็ความสนุกสนานที่เราได้จากการขับขี่เจ้า ORA Good Cat GT ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราขอฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ACAR News ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ